คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องลูกซองควงใหม่ที่เข้ามาเมื่อวานนะครับผมพอดีไปเจอคลิปพี่จีโน่มานะครับผมพี่จีโน่แนะนำปืนกระบอกสีเทากระบอกนี้นะครับผมเพิ่ม เอาทางด้านของเจาะเกราะนะครับผมหนึ่งแล้วก็ทางด้านของความเร็ว reload สองนะครับผมลุงก็เลยไปจัดมาครับตอนแรกว่าจะไม่เอาละเจอพี่จีโน่แนะนำดีมากเลย แล้วก็เตือนน้องๆด้วยนะครับผมว่าใครที่ไม่มีเพชรก็อย่าหาสุ่มเพราะว่ามันออกยากมากๆนะครับผมลุงก็ได้ทำการตามล่าสีเทานะครับผมแล้วมาดูกันว่าลุงจะหมดเท่าไหร่สำหรับกระบอกสีเทานะครับสำหรับคนที่บอกว่าออกง่ายเนี่ยใช่อยู่ครับ ไอ ดี ไก่พี่จิโน่พูดถูกนะครับผม ไอ ดี ไก่หรือว่า ไอ ดี ที่ไม่ค่อยมีของมันออกง่ายอยู่แล้วสำหรับ ไอ ดี ที่ตึงๆมีของเยอะๆมันไม่ค่อยออกหรอกครับน้องๆมันเป็นระบบ เอ ไอ จะตรวจจับน้องๆหมดแหละนะครับผมคนที่ไม่ค่อยได้เล่นหรือว่าของไม่ค่อยมีของอ่ะมันออกง่ายอยู่แล้วแหละสำหรับคนที่เติมเยอะๆ จี เอ็ม ก็ต้องให้ออกทีหลังอยู่แล้วนะครับผมออกอันสุดท้ายออกยากๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ายังไงก็ต้องเติมนะครับผมน้องๆสำหรับลูกซองสีเทาที่พี่จิโน่แนะนำลุงหมดไปสี่ร้อยเพชรนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังจะสุ่มลูกซองควงนะครับผมเตรียมเพชรไว้เยอะๆหน่อยนะครับผมได้คิดว่าตัวเองดวงไม่ดีนะครับน้องๆนะอ่าถ้าไม่มีเพชรก็อย่าเสี่ยงเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ ไอ ดี ไก่ของลุงดูสิเห็นไหมนี่ไม่ค่อยได้ on นะครับผม top up ยังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ตัวหลักได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่า จี เอ็ม คิดว่ายังไงก็ต้องเติมอยู่แล้วโถ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครจะเติม เติมไหมอ่ะก็เติมครับผม